สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับ The Forest นะครับ <laughs> วันนี้ก็ cast เป็นครั้งแรกนะครับ เอ่อ ไม่รู้จะ cast อาจจะไม่หนุกก็ได้นะครับเนี่ย โอ้โอ้โอ้อะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเครื่องบิน เอาไป ลูกกูเป็นไรมาเนี่ยเฮ้ย โอ้ my god โอ้ย โอ้ย วันนี้ถ้าเป็นตายไปแล้วนะครับเนี่ย ตาย เงียบสนิท เฮ้ย อะไรเนี่ย วะตัวหาอะไรวะดำๆ เฮ้ย แกลูกฉันไปทำไม อ๋อ เป็นคนป่านะฮะ อ้าว สลบ เอาละ ตื่นละ เฮ้ย โอ้โห ทำไมเลือดเต็มมืออย่างงี้ เอาละครับ วันนี้ The Forest จะมาสอนแคสเกมในเรื่องของ เอาชีวิตรอดนะฮะ วันนี้ เอ่อ ดูกินข้าวก่อนดีกว่า เก็บของ คือเก็บของให้หมดนะครับ มีอะไรเก็บให้หมดเลย นี่ น้ำ ยา น้ำ เก็บให้หมด เก็บให้หมดนะครับ เอ่อ ฝั่งขวาเราข้างล่างน่าจะเป็นพวก กระเพาะนะครับ ปัสสาวะ เอ้ย พูดผิดนะครับ กระเพาะอาหารนะครับ อืม เอ่อ เราต้องกินให้เต็ม โอเค เก็บของให้หมดนะครับ มีของอะไรเก็บให้หมด เก็บของ อ่ะ เจอขวานแล้ว ได้แล้ว ได้ขวานแล้ว เก็บให้หมดนะครับ ฮึบ โอ้ย โอ้ ทำไมของเยอะกาดมาเนี่ย นี่ไงครับ กระเป๋า นี่ ของอยู่ในกระเป๋ามีนะ แทงให้หมด เอาให้หมด เอาให้หมด นี่ มีอะไรนะ ช็อกโกแลต กับผ้านะ อย่างแรกเลยมาถึงเนี่ย เกมนี้นะครับ คือ ของในป่ามันจะไม่ค่อยมีหายากมากนะครับ เราต้องเก็บในกระเป๋านะครับ เก็บ รีบเก็บนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวจะมืดซะก่อน เก็บ เก็บ เก็บให้หมด เก็บ เก็บ อืม นี่ เอาให้หมด เก็บเฮ้ย เฮ้ยชื่ออะไร เฮ้ย ขนลุกหมดเลยเนี่ย โอ้ โอ้ยไอ้เวนอืม โอ้ย ฟัน อะไร อะไร โอ้ย จะตายห่าแล้วกูกินยาก่อนไหมกดไอนะกินยา ไอมึงมึงอยู่ไหนฮะฮะ มาดิหรืออยากอดนะครับที่ไหนวะ เก็บไปหมดก่อนเก็บ อ้าวเฮ้ยไปไหนแล้วมา ไอ้สัตว์ไอ้ ไอ้อะไร อะไร อะไร ยังยังอะไร เฮ้ย พูดไปก็ขนลุกเลย เอ้าพี่เฮ่ ฟันเฮ่กัน โหเอาเป็นเป็นเนื้อได้นะไปกิน เก็บของก่อน เออว่าแต่ผู้หญิง คนป่าแม่งไปไหนวะ เฮ้ย เมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลย เฮ้ยเจอแล้วไงฟันฟันมันมา หนีหนีทำไมหนีทำไมมา โอ้โห ไวเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย มีที่อื่นมั้ยวะ มามามา เอ้ยเอ้ย ฮ่า แกก็แพ้ฉัน ฟัน ตายหรือยังตายหรือยังตายหรือยังโอ้โหแม่งกูโหดไปปะเนี่ย เฮ้ย เอาละ ผีก็ตายไปแล้วระวังให้ดีนะเผื่อมีอีก เฮ้ย แย่ละหิวน้ำอีกแล้ว กดไอนะกินน้ำก่อนทำไมมีแค่นี้วันเนี้ย เฮ้ย ของน้อยจังวะ เก็บของก่อน เก็บเก็บ E นะเก็บ E เก็บให้หมด ก็เกมนี้นะครับมัน มานานแล้วครับจริงๆแต่ว่า ผมแคสมือใหม่ฮะ ก็แคสเล่นๆนะขำๆหรือไม่ขำวะ ท่านผู้ชมง่วงไปแล้วมั้งเนี่ย อะไรวะเนี่ย อะไรกินได้ไหมวะลองกินก่อน โอ้อุ้ย อาหารเป็นพิษนะฮะ ชิบหายไปกินอะไรมั่วซั่วนะ เก็บให้หมดนะฮะเนี่ย อ้าวพี่เฮ่ พี่หืม ไม่มีอะไรกินนะกินพี่เฮ่แทนนะฮะ เอาละไปไหนต่อไปไหนต่อดี เสียงอะไรวะ ว่าจะทำให้หลอนอีกแล้ว อะไรกินได้ไม่กินวะไม่กล้าแล้ววะ กู ไปเนี่ย เออแล้วจะไปไหนมาเนี่ย คืออย่างแรกนะฮะถ้าผม จะให้ไปนะส่วนมากจะ หาของแถวๆบ้านเนี่ยเยอะแยะ เออเยอะแยะไม่มีเลย เออ บ้านคนป่าเนี่ย มีเยอะแยะเลยนะฮะ คุณจะสงสัยใช่ไหมว่าเนี่ยมันคืออะไร จริงๆแล้วมันก็คือนี่นะฮะผ้า เออมันเอาหนังมนุษย์มาทำเป็นผ้านะ เฮ้ย อะไรกินได้ไม่กินโอ้ย ก็ตายห่ากันพอดี นี่คือบ้านคนป่านะ มีของเยอะแยะนะข้างในนะ เออแต่ทำไมนี้ไม่มีวะ มีมีจริงๆนะ มีพวกหลายอย่างอะเออของทั้งเชือกทั้งอะไรนะเออ มีกระเป๋านี่ไงเก็บของ เก็บของก่อน มึงอีกแล้วเหรอ โอ้ยมึงจะรังควานอะไรกูนักหนา มามามา มาสิมา ไอ้ อ่าหลบทิ้งมาไม่กลัวเว้ย เอออ่าเออโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไม่ไหว โอ้ยเฮ้ยมาสองเลย โอ้โหเสียแล้ว โอ๊ย ตอนนี้ โดนลุมนะฮะโดนลุม แค่เสียงหัวเราะมึงนะกูก็ขนลุกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกมค้างเกมค้าง เฮ้ยกินยาก่อนกินยา โอ้ยเกือบตายนะฮะ ตัวหนึ่งไปไหนวะ มา หนีทำไม สงสัยไปตามพวก ไม่อยากจะยุ่งเท่าไหร่เลย โอ้ยไปกันไปให้พ้น แค่จะมาเก็บของเฉยๆโน้ตบุ๊ก ฟันนะเอาไปทำระเบิดได้ พี่เฮ่ ฟันไม่โดนนะเอ้ามาอีกแล้ว มึงมาดิมามาเลยมามา เออเออมาดิมา อืมอืม อะไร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 แลกคนละหมัดแลกคนละหมัด เหมือนจะมีอีก เหมือนจะมีอีกนะฮะ โอ้ยไม่ไหว เก็บของก่อนดีกว่า หยุดสงครามแป๊บ เก็บให้หมดเก็บให้หมด เก็บให้หมดนะฮะ คราวนี้พี่เฮไม่รอดผมแน่พี่เฮมา พี่เฮโอ้โหมันก็รอดจนได้เว้ยเฮ้ย ไม่เอาก็ได้ เก็บของกันดีกว่า อะไรอ่ะ นี่น้ำเพียบในนี้จะมี พวกเอ่อขวดน้ำกล่องน้ำนะฮะ เฮ้ย เอาละ เก็บของหมดหรือยังวะเนี่ย โมเตอร์ฟันผีไม่รู้เรื่อง เอาเอา คือเราต้องรีบเก็บของให้เร็วที่สุดนะตอนนี้เพราะว่า เอ่อถ้าเย็นขึ้นมานี่มองไม่เห็นอะไรมองมองอะไรไม่เห็นเลยจริง มืดแล้วแหละโดนคนป่าฆ่าไปเดียวตาย อย่างแรกเราต้องสร้างบ้าน ไม่ใช่บ้านก็ได้เป็นในนี้เอ่อเต็นท์ เออฟันไม่ได้วะ นี่ไง น้ำเพียบนะฮะ ฟันน้ำเพียบ เก็บเก็บให้หมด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  เก็บเก็บเก็บแล้วก็เก็บ เฮ้ย หมดยังวะ คอยพยายามดูข้างบนนะจะมีเชือกอยู่ นี่ครับประทัด ประทัดเว้ยเฮ้ย เก็บให้หมด นี่กล่องน้ำฮะ ยิ่งเยอะยิ่งดี ยิ่งเยอะยิ่งดียิ่งเยอะยิ่งดีเอาเฮ้ยล้น เอาเป็นว่าตอนเนี้ย หาวิธีสร้างบ้านก่อนดีกว่า ใกล้บ่อน้ำที่สุดนะฮะ เพราะว่า ยิ่งบ่อน้ำจะดีเราจะได้กินน้ำ เพราะว่าเป๊ปเป๊ปซี่เอ่อกระป๋องน้ำอัดลมน่ะมันต้องมีวันหมดแน่นอนนี่ไงกินแบบ อ๋อชื่นใจเออโอ้ยโอ้ยโอ้ยเหมือนจะรสชาติจะไม่ค่อยดีนะ เออเรามาหาที่สร้างกันดีกว่านะฮะตอนนี้ จะสร้างที่ไหนดีวะ กลางทะเลเลยดีไหมเนี่ย อ่าเจอเชือกแล้ว เชือกนี่เก็บไว้ดีนะเพราะว่า เราสร้างบ้านบนต้นไม้ยังมีนะ คนป่าทำอะไรไม่ได้ด้วย โอเค ก็ขอจบ การแคสเพียงอ้าว จะจบได้ไหมเนี่ยสามตัว สี่ตัว ห้าตัว โอ้ยไหวไหมเนี่ยทำไมมันเยอะจังวะ เอาเป็นว่าก็ ก็จะจบดีไหม ก็ขอจบเพียงเท่านี้ดีกว่านะฮะเยอะเหลือเกิน ไว้คราวหน้านะ